เห็นคำถามแบบนี้มาหลายครั้งเลย ว่าจะตอบก็ลืมทุกทีต้องขออภัยด้วยนะครับ ท้องแก่ใกล้คลอด ไม่สามารถที่จะไปต่อวีซ่าท่องเที่ยวได้ หรือว่าไปไม่สะดวกจะต้องแก้ปัญหายังไง ดูท่าทางจะยากลำบากเลยใช่ไหมครับ แต่ก็มีทางออกมีทางแก้ไขปัญหาให้อยู่ ก็คือปกติแล้วเนี่ยการตั้งครรภ์ของหญิงทั่วๆไปเราก็จะมีการไปฝากครรภ์ไว้กับพยาบาลกับแพทย์กับคลินิก หรือว่าโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือว่ารัฐบาล นะครับนี่ก็คือวิถีของผู้ที่ตั้งครรภ์แล้วก็จะมีการนัดหมายกันไปฉีดวัคซีนไปตรวจการเติบโตไปตรวจอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเด็กที่กำลังจะเกิดมา แล้วรวมถึงสุขภาพของมารดาด้วยนะครับแล้วทีนี้ ระยะเวลาที่มีการนัดหมายของแพทย์เนี่ยที่จะไปตรวจครรภ์ตรวจอะไรต่างๆ ก็ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วเป็นตารางอยู่แล้วใช่ไหมครับเท่าที่ทราบมานะแล้ว อย่างคนต่างด้าวเนี่ยเมื่อมาอยู่ในประเทศไทยแล้ววีซ่าที่เราได้รับอนุญาตให้มาอยู่อย่างฟรีวีซ่า60 วัน หรือว่าวีซ่าอย่างอื่น นะครับมันก็มีจำกัดอยู่แค่นั้นแค่นั้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อครบกำหนดที่ไปผ่าท้องหรือว่าไปคลอดบุตรเนี่ย นั่นแหละก็คือจุดที่สำคัญที่มาของคำถามนี้แล้วทำให้เขาไม่สามารถที่จะเดินทางไป ต่อวีซ่าได้ตามปกตินะเป็นอุปสรรคในการเดินทางก็มาจากท้องหรือว่าจากครรภ์ที่แก่ขึ้นแก่ขึ้น แล้วการเดินการขึ้นรถขึ้นอะไรก็เสี่ยงที่จะทำให้มีปัญหามาได้นะครับ ทางออกก็คือในวันที่แพทย์นัดหมายให้ไปตรวจนะครับ หรือว่าในวันที่เราไม่สามารถที่จะเดินทางได้จริงๆเนี่ยก็ไปเข้าที่โรงพยาบาล ให้แพทย์ผู้ทำการรักษาเนี่ยออกใบรับรองแพทย์ให้นะครับ ระบุข้อความ ในหนังสือหรือว่าใบรับรองแพทย์เนี่ยว่า คนเนี้ยป่วยหรือว่าตั้งครรภ์แก่ใกล้คลอดนะครับ ต้องเข้าการรักษาพยาบาลเพื่อ ทำการคลอดนะครับ การ เข้ามารักษาพยาบาลเนี่ยหรือว่าการคลอดเนี่ยเป็นอุปสรรค ในการเดินทางนะเห็นควรที่จะ ให้ทำการรักษาตั้งแต่วันที่เท่าไรเท่าไรเป็นจำนวนกี่วันให้แพทย์ระบุให้ชัดเจนต้องมี wording มีถ้อยคำพวกนี้ด้วยนะครับ ในหนังสือรับรองแพทย์ แล้วให้ญาติเนี่ยนำหนังสือเนี่ยหนังสือรับรองแพทย์พร้อมกับหนังสือเดินทาง แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนที่อยู่ที่แจ้งไว้นะครับ ไปยื่นที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัด งานบริการคนต่างด้าว หรือหน่วยงานบริการของตม.ในพื้นที่ที่คนต่างด้าวอาศัยอยู่นะครับ ก็ไปยื่นเรื่องเขาเรียกว่าการยื่นคำร้องขออยู่ต่อกรณี รับการรักษาพยาบาลกรณีเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมันอยู่ในหมู่เดียวกันนั่นแหละก็คือต้องเข้าโรงพยาบาล เมื่อรับเรื่องแล้วตม.เขาจะพิจารณาอนุญาตตามความเห็นแพทย์นะครับ แพทย์อนุมัติว่าต้องพักผ่อนต้องรักษากี่วันเนี่ยจะอยู่ในกรอบที่แพทย์ระบุในใบรับรองแพทย์เลยตม.เขาจะอนุญาตตามนั้น อาจจะ2วัน3วัน5วัน7วันก็ ขึ้นอยู่กับความเห็นของแพทย์นะครับ แต่ไม่เกิน90วัน นะครับ อันนี้รวมความถึงเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคลอด การเจ็บป่วยอุบัติเหตุ การเป็นไข้เป็นหวัดเป็น ผ่าตัดหรือว่า ได้รับอุบัติเหตุอย่างอื่นที่จะต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลนะครับ รวมทั้งหมดเลย ที่ต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลต้องเป็นผู้ป่วยในนะครับ ต้องไปนอนพัก ถึงจะใช้เหตุผลนี้ถึงจะใช้เอกสารนี้ได้ ถ้าไปแล้วรับยามานอนกินอยู่ที่บ้านเฉยๆเนี่ยไม่ได้นะครับ ไม่อยู่ในหลักเกณฑ์นะต้องไปนอนเขาเรียกว่าเป็นผู้ป่วยในไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ถึงจะเข้ากับหลักเกณฑ์นี้นะครับ ทางตม.ก็จะอนุญาตอย่างที่บอกก็คือตามความเห็นแพทย์แต่ไม่เกิน 90 วัน พอเข้าใจนะครับ เมื่อ ผ่านช่วงที่แพทย์อนุญาต หรือว่าทางตม.อนุญาตแล้วเราก็ต้องไปต่อพาสปอร์ตตามปกติ ก็จะไม่ถือว่าเป็นผู้อยู่เกินอนุญาตนะครับลืมบอกว่าค่าธรรมเนียมการยื่นคำร้องเนี่ย 1,900 บาทนะครับ เป็นการอยู่ต่อระยะสั้น นั่นเอง <laughs> นะคงจะพอหายสงสัยแล้วก็คงจะแก้ปัญหานี้ได้นะครับ